สวัสดีครับ สวัสดีชาว Hot Volleyball ทุกคนเลยนะครับผมแอดมินอยู่ที่ลีกตุรกีนะครับ กับบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีซึ่งตอนนี้ก็เป็นช่วงหยุดพักผ่อนปีใหม่นะครับ ในส่วนของทีมซาราเย่ก็ทำการฝึกซ้อมตามปกติ แล้วก็มีช่วงเวลาให้นักกีฬาได้ผ่อนคลายด้วย วันนี้แอดมินก็จะพาทุกคนไปดูบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีกับผองเพื่อนทีมซาราเย่เฮ้ย มีการพูดภาษาไทยด้วยนะ ไปดูความน่ารักของบุ๋มบิ๋มกับผองเพื่อนกันครับ Let's go.
สบายค่ะ No, I talking about fans. You can say hi
Hi. Hello. Hi.
in TikTok.
พอแล้ว อ่า
Yeah.
สบายดีฮะ รักละฮะ
รักนะ
ไม่มี
เพื่อนน่ารักมาก
Bye bye Deniz.
บายบาย
Çok güzel ya deniz.
มาชาลาอือหือ
Beautiful maşallah.
มาชาลา